สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ ตอนนี้เราจะมาดำปลา กลางวันให้ดูกันบ้าง ปกติจะดำกลางคืน นะฮะ ตอนนี้นะครับอ่าง เก็บน้ำแม่สอดตอนบนก็ ลดลงมาเยอะครับ ฝนไม่ตกสักทีนะ แม่สอดนะครับ ก็จะรอพายุรอฝนจากพม่านะครับ เพราะว่าถ้าใน บ้านเราจริงๆอ่ะในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าเป็นเขตติดต่อพม่าก็จะรอพายุจากพม่านะครับ อูปลาขึ้นครับปลาขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูใต้น้ำกันว่าจะใสไหมจะได้เรื่องไหมนะครับ โอ้ย ชันหน้าดูครับ
ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดสอดด้วยนะจ๊ะ ดันน้องหน่อยนะ น้องต้องการแค่พันคนเอง เหลืออีกอ่าตอนนี้ห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับ เหลืออีกสี่ร้อยกว่านะ ดูแล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็นี่นะครับผมมาดำตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าก็ดำจนเหนื่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวดูนะครับ สีน้ำค่อนข้างที่จะไม่ใสเท่าไหร่นะครับ เห็นเป็นลางๆเฉยๆ ก็ยิงผิดยิงพลาดกันบ้างนะครับ นึกว่าตอนะครับปากกานะครับ ช่วงเช้าปากกาเข้าเยอะ นี่ครับ ผมก็นึกนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ยิงไม่ทันนะครับปากกานะครับปากกาเดี๋ยวเอาภาพช้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไอ้ดำๆนี่นะครับ เห็นไหมที่ปลายปืนนะครับ ฟิว
ครับผมนะตอนนี้นะครับเราก็มาต่อกันรอบเย็นนะจ๊ะดูบรรยากาศนะครับ มืดฟ้ามัวฝนแต่เราก็มานะครับ เดี๋ยวจะลองดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน แต่น้ำคงไม่ค่อยใสหรอก แต่ปลามันชอบเข้าช่วงเย็นนี่แหละ นะ <laughs> ครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเจอไหม
ตอนนี้นะครับก็ เป็นเวลาที่แสงมันไม่ค่อยมีนะครับแล้วบ้าไปดำอะไรเวลานี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วที่ไปดำเนี่ย ช่วงเวลานี้แหละครับที่จะได้นะครับ ก็แปลกครับช่วงเช้าจะเจอแต่ปลากานะครับ แล้วก็ไวปันวอกเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ แต่พวกอ่าปลา ไนปลา พวกเนี้ยมันจะมาแล้วก็มันจะช้านะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พอไม่มีแสงนะครับ คือมันมาตอนที่ไม่มีแสงก็จริง แต่ตาเราอะเราก็ปรับแสงยากเหมือนกันนะฮะ เพราะตอนเย็นนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีแรงนะครับ เพราะดำเช้าก็เต็มแบบ limit เลยนะครับ ดำจนไม่ไหวแล้วก็เย็นก็มาดำอีกนะฮะ ดำสองรอบ บรรยากาศจริงๆแล้วนะครับ ดูนะครับ จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ ถ้าเห็นก็เห็นเป็นเงา ถ้าปากกาเข้าตรงๆนะครับ ยิงไม่โดนนะครับ เพราะว่ามันมีเข้ามาเหมือนกัน แต่ผมเห็นมันหันหน้ามาตรงๆอ่ะ มันเป็นกิ่งไม้ ผมก็เลยค่อยๆไหลเข้าไปนะครับ สรุปแล้วมันดิ้นหนี เซ็งเป็ดนะครับ อดยิง ก็เนี่ยแหละครับ แต่ต้องใช้ ความหน้าด้านหน้าทนสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากจะได้นะครับ อยากจะยิง ถ่ายแล้วต้องมีตัวให้มาชมครับ อันนี้ผมก็ดำไม่นานนะครับ ดำประมาณไม่ถึงชั่วโมง เพราะว่ามืดก่อนฝนลงด้วยนะครับ ก็เลยรีบกลับนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าเป็นไง นี่นะครับ ตบนบตบน้ำเสร็จปุ๊บ ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ตบน้ำแล้วก็ทิ้งตัวลงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาโซ่ ไม่ได้ใส่โซ่อะไรสักเส้นเลยนะครับ ประเด็นคือไม่ได้ว่าเก่งนะ แต่คือโซ่หาย หารอบบ้านแล้วหาไม่เจอก็เลยดำลงไปแล้วก็เอามือเกาะหินนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ แต่พอปล่อยระดับตัวได้ก็ อ่า รีแลกซ์ตัวเองนะครับ ผ่อนคลายตัวเองก็จะอยู่ในน้ำได้นานหน่อยนะครับ แต่ด้วยการที่ตอนเช้าดำไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังมองหาขวาซ้ายอยู่นะครับ ไม่ได้โฟกัสด้านหน้านะ นี่นะครับ มอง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 ดูนะครับ น้ำมันขุ่นนะครับ มอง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 ไปมองมาหันมาอีกทีจ๊ะเอ๋อยู่หน้าปืนนะครับ นี่นะครับปลาเล็กจะเยอะนะ มันก็จะเข้าอยู่เรื่อยครับปลาเล็ก อันนี้ผมกำลังมองสาดสายตามองที่อื่นอยู่นะ มองขวามองซ้ายมองล่างมองบนนะครับ ไม่ได้ดูหน้าปืนตัวเองหรอก นี่ไงครับ พอหันหน้ามาอีกทีปุ๊บนะครับ หันมาหน้าปืน เอ้า อะไรวะทองทอง ก็ สังเกตไหมครับ ปุ้งเนี่ยคือไม่ได้ยื่นกล้องเข้าไปนะครับ ไม่ได้เล็งไม่ได้อะไร แค่รู้ว่ามันมันตรงจุดแล้วหวดไว้ก่อนนะครับ กลัวมันจะไม่ได้ตัว ก็เดชะบุญนะครับ เดินติดนะครับ อ่ะตอนนี้ยังคิดอยู่นะครับ ว่าติดหรือไม่ติดลองยกดูนะครับ เอามันหนักๆโอเคนะครับ โดนนะครับ
โดนแล้วนะครับโดนแล้วโดนแล้ว
จังหวะนี้นะค่อยๆปล่อยมันเล่นอยู่นะครับ ให้มันอ่อนแรงนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสู้นะครับ ไข่เยอะครับ
ปลาดังครับ นี่นะครับ
ต้องระวังหางด้วยนะครับ ตบหน้านี่ก็หน้าชานะครับ ได้แล้วดีใจ เส้นเจ้าที่ไว้นะ บอกเจ้าที่ว่าถ้าได้สองตัวนะครับ ไซส์สามไซส์สองเนี่ยสักสองตัวเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเหล้าให้กิน
ไม่ได้ตบด้าเช้ากันนะครับ โดนแล้วนะครับ บอกเจ้าที่ว่าถ้าได้เดี๋ยวให้กินเหล้า เข้าจริงๆเลยเจ้าที่ได้กินเหล้าแน่นะครับถ้าได้สองตัว นี่นะครับ
ปรากฏว่าเจ้าที่อดกินเหล้านะครับ ได้ตัวเดียว แล้วก็ฝนตกนะครับ ก็เลยรีบกลับ เดี๋ยวค่อยไปแก้มือใหม่ครับ เดี๋ยวต้องไปเอาให้ได้นะครับ ต้องเอาให้ให้เจ้าที่กินเหล้าให้ได้นะครับ ที่ไปเย็นไม่ใช่เลยนะครับ ตอนเช้าดำรอบนึงแล้วก็มันอ่อนครับ มันล้ามากเลย ถ้าใครดำ ดำเช้าดำเย็นนะครับ จะรู้ว่ามันเหนื่อย
พาไปพัน คอซะนะ
อันนี้ก็เริ่มเข้าข้างฝั่งนะครับ เดี๋ยวจะเก็บปลานะครับ นี่นะครับ ไม่มีโซ่นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะ เอวก็ไม่มีนะครับ พาดคอก็ไม่มีปกติจะใช้โซ่นะครับ พาดเฉียงคอไว้นะครับ อก ก็ดำลงไปเกาะหินนะครับ
และแล้วก็สำเร็จนะครับ ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะ กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วย นี่นะ เดี๋ยวปลดก่อนครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน
ดูฟ้านะครับ มืดตื้อๆเลยนะครับ ตอนนี้ ฝนเริ่มจะลงแล้วนะครับ ก็เลย อยากให้เจ้าที่ได้กินเหล้าอยู่นะ ก็เลยดำอยู่อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ มืดกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ ผุดอีกผุดหนึ่งนะครับ เมฆดำเริ่มไหลมากลางหัวแล้วนะฮะ ก็ แม่อยากให้เจ้าที่ได้ได้กินเหล้าอ่ะ <laughs> อยากได้ปลาก็ไม่บอกนะ ก็นะครับ ก็ลองดูอีกนะฮะ นี่ครับ มัดติดแกลลอนไว้นะครับ แล้วก็เอาลอยมาด้วยนะครับ มัดอย่างแน่นหนานะ กลัวมันหลุดนะครับ เดี๋ยวอดลาบนะฮะ เดี๋ยวแม่จะกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ กลับมาจากกทม ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาเป็นเมนูลาบให้แม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูจุดนี้นะครับ เดี๋ยวช็อตนี้นะครับ ก็คือ ผมดำลงไปเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นตอไม้นะครับ มันไม่ใช่ปลานะครับ ด้วยความสภาพน้ำที่มันแบบฟ้าเริ่มปิดนะครับ แล้วก็ พื้นไม่ค่อยใสนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูดีๆ นี่ซ้ายมือซ้ายมือเห็นไหม ดำๆซ้ายมือเห็นไหม ผมคิดว่ามันเป็นตอไม้นะครับ เพราะสายตาปรับไม่ค่อยได้ ที่ไหนได้มันเป็นปากกานะครับ แล้วแค่ขยับปืนเนี่ยมันพุ่งจู๊ดเลยไวมาก นี่นี่เห็นไหมหน้าปืนนะ ผมก็เล็งเล็งเล็งอยู่นะ ตัดสินใจครับ ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงมันออกขวานู่นแล้วนะครับผมผมไม่ทันเห็นนะ แต่ผมโฟกัสได้อยู่ดำๆอยู่ไกลๆนะ นะครับตัดสินใจเหนี่ยวไกลเลยครับปุ้งนะครับ ไม่โดนครับ น้ำมันขุ่นมันไม่มันไม่ไหวนะครับดูฟ้าเนี่ย
เห็นทีนะครับจะต้องจบคลิปดำน้ำวันนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะ เอาให้ดันน้องหน่อยครับให้ถึงพันคนนะน้องต้องการแค่พันคนตอนนี้ห้าร้อยกว่าแล้วขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นใน playlist ของ อ่าป่วนสาระนะครับอย่างเช่นการปลูกหญ้าแพงโกล่าให้สัตว์นะครับ ช้างม้าวัวควายกินได้หมดนะครับเพราะโปรตีนสูงมากนะครับแล้วก็ทำเองด้วยแล้วก็มีขี่ม้าดำน้ำยิงปลาตกปลานะครับ วันนี้ที่จะต้องหยุดไว้นะครับเพราะว่านี่นะครับ เจ้าแหวนตัวนี้นะครับมันไม่ยอมไหลแล้วนะ ก็แปลว่าถ้ายิงปลาเข้าไปนะครับถ้าไซส์อย่างที่ได้เมื่อกี้นะครับมันก็จะค้างอยู่แค่นี้ นะฮะ นี่นะครับเพราะแหวนตัวนี้ไม่ยอมลื่นแล้ว นะครับนี่นะครับมีปัญหานะครับเนี่ย คือถ้าซื้อมากับของเดิมๆนะครับจาก นี่นะครับยากมากนะครับ ถ้าซื้อมาจากเดิมๆนะครับของเดิมโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้โมอะไรครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะว่า <coughs> ไอตัวของเชือกนะครับ เดิมเป็นพลาสติกนะครับถ้าไม่มาทำแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้แล้วเวลามันตอกนะครับมันตอกตัวเนี้ยที่แรกแหวนตัวนี้ไหลได้นะ พอยิงยิงไปปุ๊บนะครับมันบี้นะครับตรงกลางมันบี้มันไม่สามารถรูดได้อะไรแบบนี้นะดันก็ไม่ขึ้นนะครับเนี่ย นะครับยากมากนะครับ ก็คงต้องยุติ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับแต่ถามว่าโอเคครับได้ลาบอยู่นะ ก็ เดี๋ยวใครจะหาว่า <laughs> ผมดำน้ำกลางวันไม่เป็น <laughs> นะครับเห็นกลางคืนบ่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ว่างนะครับ กำลังจะทำบ้าน นี่โอ้ย นี่นะครับ ได้ลาบแล้วนะครับ นี่ เทียบกับแกลลอนแกลลอนหกลิตรนะครับ เทียบกับแกลลอนหกลิตรนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ได้ลาบสมใจแล้วครับงานนี้ นี่นะฮะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาก็ เนี่ยครับ ห้าโมง ก็เกือบหกโมงนะโมงห้าสิบห้านะครับก็ถือว่า ใช้ได้ครับวันนี้ดำแป๊บเดียวนะครับเจอตัว ปกติดำแทบตายนะครับดูดูบรรยากาศครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองมาชั่งดูนะครับว่าหนักกี่กิโลกัน หุยไป <laughs> นี่นะครับ ได้อยู่ได้สามโลสองนะครับเดี๋ยวหนักแกลลอนนะครับตรงนี้เดี๋ยวยกหน่อย อยู่ประมาณ สามสามสามสองนะครับ โอ้ ไข่เต็มท้องครับ